ที่สถานีตำรวจลักษมีเข้ามาในห้องเยี่ยมผู้ต้องขังดีใจที่พบริชีเธอร้องไห้และกอดเขาไว้ริชีบอกเขาเชื่อใจเธอเสมอว่าเธอไม่ได้ทำอะไรผิดเธอบอกเธอไม่กลัวอะไรแล้วเมื่อเขาอยู่กับเธอตำรวจมาตามให้เขากลับไปเขาบอกว่าเขาจะรีบพาเธอกลับบ้านและเดินจากไปที่บ้านครอบครัวโอเบอรอยมาริชกาอยู่ในห้องบอกกิรันว่าเธอจะแย่งริชีคืนมาจากลักษมีให้ได้ที่บ้านของลักษมีบรานี่บอกให้ชาลูโทรถามอายุธว่าริชีไปช่วยลักษมีออกมาจากคุกแล้วหรือยังชาลูบอกว่าอายุธบอกเธอแล้วว่าเขาจะโทรมาหาเธอเองแต่เขาก็ยังไม่โทรมาสักทีบรานี่กลัวว่าจะไม่มีใครไปช่วยลักษมีชาลูบอกถ้าไม่มีใครช่วยพวกเธอก็จะหาทางช่วยลักษมีเองราโนถามทั้งสองว่าพวกเธอจะช่วยลักษมีได้อย่างไรชาลูได้รับโทรศัพท์จากอายุธพบว่าอายุธเกิดอุบัติเหตุจึงรีบออกไปจากบ้านราโนสงสัยทำไมบาวินเดอร์ถึงยังไม่โทรมาหาเธอสักทีเธอคิดที่จะโทรหาเขาคิดว่าวันนี้เธอจะต้องได้เงินจากเขาที่บ้านครอบครัวโอเบอรอยนีลามอยู่ในห้องเสียใจที่ริจีขัดคำสั่งเธอคิรันมาหานีลามบอกว่าเธอกับมาริชกากลัวมากว่าริชีจะไม่หย่ากับลักษมีนีลามถามว่าคิรันต้องการอะไรจากเธอคิรันบอกให้นีลามให้คำมั่นสัญญากับเธอว่านีลามจะต้องทำให้มาริชกาได้เป็นสะใภ้ของบ้านหลังนี้อย่างแน่นอนห้ามผิดคำสัญญานีลามบอกว่าเธอให้สัญญาคิดว่าก่อนอื่นเธอจะต้องเอาริชีกลับคืนมาจากลักษมีให้ได้ก่อนที่สถานีตำรวจริชีพยายามกลับไปคุยกับลักษมีที่ห้องขังอีกครั้งแต่ตำรวจปฏิเสธริชีบอกว่ามันเป็นเรื่องสำคัญที่เขาลืมบอกลักษมีเมื่อบอกแล้วเขาก็จะกลับไปทันทีตำรวจบอกให้ลูกน้องผู้หญิงชื่ออาเลียเอาคำพูดริชีไปบอกลักษมีริชีบอกอาเลียให้ไปบอกเธอว่าเขารักเธอแต่อีกฝ่ายปฏิเสธริชีบอกงั้นเขาจะไปบอกลักษมีเองและรีบวิ่งจากไปชาลูมาที่ถนนหลังบ้านครอบครัวโอเบอรอยตามที่อายุธโทรบอกเธอเธอเดินชนอายุธอายุธประคองเธอเอาไว้พวกเขาก็สบตากันชาลูถามอายุธว่ามีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นกับเขาอายุธบอกเขาโกหกเพื่อจะให้เธอออกมาคุยกับเขาบอกว่าริชีไปหาลักษมีที่สถานีตำรวจแล้วชาลูดีใจเพ้อกอดอายุธว่าพวกเขาจะต้องไปพบลักษมีอายุธพาเธอไปที่รถและขับออกไป ที่สถานีตำรวจริชชีมาหาลัศมีที่ห้องขังมอบแหวนให้เธอเก็บไว้เขาบอกว่ามันเป็นคำสัญญาของเขาที่จะพาเธอออกไปให้เร็วที่สุดพวกตำรวจวิ่งตามริชชีมาและลากเขาออกไปที่ห้องโถงวิเรนดาโทรขอบคุณผู้จัดการของเขาที่ควบคุมสถานการณ์ที่โรงแรมก่อนหน้านี้เอาไว้ได้ผู้จัดการเสนอที่จะหาทนายความเก่งๆให้แต่วเรนดาปฏิเสธบอกว่าริชชีกลับมาแล้วและริชชีจะเป็นคนจัดการทุกอย่างเองอายุธกำลังขับรถเห็นชาลูนิ่งเงียบไปจึงถามว่าเธอเป็นอะไรชาลูปฏิเสธบอกให้เขาจอดรถอายุธจอดรถกลางทางและลงมาทะเลาะกับชาลูตำรวจคนหนึ่งผ่านมาเห็นจึงถามชาลูว่าอายุธก่อกวนเธอหรือเปล่าชาลูก็บอกว่าใช่ตำรวจจะพาอายุธไปชาลูก็ห้ามไว้บอกว่าเธอแค่ต้องการคำขอโทษเท่านั้นอายุธขอโทษชาลูพวกเขาก็กลับขึ้นรถและขับออกไป ในห้องขังลัศมีดูแหวนที่ริชีมอบให้เธอเธอก็ยิ้มออกมานึกถึงคำสัญญาของเขาอายุธกับชาลูเดินทางมาถึงหน้าสถานีตำรวจเห็นตำรวจหลายนายอุ้มริชีออกมาก็สงสัยตำรวจหญิงบอกริชีว่าลัศมีจะต้องไปขึ้นศาลในวันมะรืนนี้ริชีบอกทั้งสองว่าเขาไปพบลัศมีมาเขารู้สึกโล่งใจขึ้นแล้วชาลูขอให้เขาช่วยลัศมีออกมาเขาให้คำสัญญากับเธอว่าเขาจะพาลัศมีกลับบ้านภายในสองวันนี้อย่างแน่นอนริชีบอกเขาจะต้องไปเตรียมการและเดินจากไปชาลูบอกให้อายุธช่วยทำให้เธอได้พบลัศมีอายุธตกลงเข้าไปในสถานีตำรวจพร้อมกับยื่นปิ่นโตใส่อาหารเขาเกลี้ยกล่อมให้ตำรวจยอมให้เขากับชาลูเอาอาหารไปให้ลัศมีตำรวจก็ยอมตกลงในที่สุดที่บ้านครอบครัวโอเบอรอยดาดีกับอานาอยู่ที่ห้องโถงหวังว่าริชีจะพาลัศมีกลับมาที่บ้านโดยเร็วริชีเข้ามาในบ้านบอกดาดีอานาว่าลัศมีจะต้องไปขึ้นศาลในอีกสองวันข้างหน้าเขาคุยกับวิเรนดาเรื่องทนายความแล้วมาริชกามาหาริชีถามว่าเกิดอะไรขึ้นริชีบอกเขาต้องเตรียมตัวไปขึ้นศาลกับลัศมีเขาจะไม่ปล่อยคนที่ทำให้ลัศมีเป็นแบบนี้ไว้ริชีเข้ามาหานีลามในห้องขอโทษที่เขาทำแบบนี้นีลามถามทำไมเขาถึงยังเข้าข้างลัศมีอยู่อีกริชีบอกลัศมีไม่ได้ทำอะไรผิดสักวันความจริงก็จะต้องถูกเปิดเผยเขาไม่เคยคิดที่จะทำให้เธอต้องเจ็บปวดแต่สถานการณ์นี้มันยากลำบากสำหรับเขาเขาขอให้นีลามเข้าใจและคอยสนับสนุนเขาริชีกอดนีลามไว้นีลามก็เริ่มใจอ่อนวิเรนดาเดินคุยโทรศัพท์กับทนายความที่ชื่อบาซูเข้ามาในห้องริชีขอโทรศัพท์จากวิเรนดามาคุยกับบาซู มาริชกาก็มาพบบาวินเดอร์ที่บาร์แห่งหนึ่งบอกว่าริชีได้ทนายความเก่งๆแล้วและยื่นเงินให้เขาเขารับเงินมาบอกเขาจะทำให้ริชีเป็นของเธออย่างแน่นอนชาลูกับอายุธเข้าเยี่ยมลัศมีเธอบอกพวกเขาว่าเธอสบายดีขอให้ไม่ต้องกังวลไม่นานเธอก็จะได้ออกไปแล้วชาลูป้อนอาหารให้ลัศมีลัศมีเผลอกัดนิ้วชาลูอายุธเป็นห่วงชาลูและดึงมือเธอไปดูลัศมีเห็นทั้งสองก็ยิ้มคิดว่าพวกเขาคงไม่ได้เป็นแค่เพื่อนกันเฉยๆฝ่ายเวเรนดาบอกนีลามว่าบราซูเป็นทนายความที่ดีที่สุดในอินเดียนีลามต่อว่าเวเรนดาถามว่าทำไมเขาถึงยังเห็นลัศมีเป็นลูกสาวอยู่อีกเวเรนดาบอกลัศมีเหมาะสมกับริชีและครอบครัวของเขานีลามกำลังทำผิดที่เข้าใจลัศมีผิดเวเรนดาเดินออกไปดาทีที่แอบฟังอยู่ข้างห้องดีใจที่เวเรนดาทำหน้าที่ของตัวเองได้ถูกต้องในห้องขังลัศมีพบว่าแหวนที่ริชีให้เธอไว้หายไปจึงถามผู้ต้องขังคนอื่นๆทั้งสี่คนบอกพวกเธอเก็บแหวนไว้และให้ทายให้ถูกว่าแหวนอยู่ที่ใครแล้วจะคืนแหวนให้ลัศมีเห็นภาพริชีมาหาเธอชี้บอกว่าผู้หญิงที่นุ่งสาลีสีชมพูเป็นคนเก็บไว้ลัศมีก็ทายถูกและได้แหวนคืนมาทั้งสี่ก็ชื่นชมความรักลัศมีถามว่าได้แต่งงานกันเพราะรักกันมาก่อนหรือเปล่าลัศมีปฏิเสธบอกว่าเธอทั้งสองถูกจับให้แต่งงานกันทั้งสี่ก็ประหลาดใจบอกว่าริชีจะต้องรีบมาช่วยเธอโดยเร็วฝ่ายริชีอยู่ในห้องเห็นภาพลัศมีมาหาเขาและเต้นรำพวกเขาก็ล้มลงบนเตียงเขาบอกเธอว่าเธอยังไม่ได้ให้คำตอบแก่เขาที่เขาเคยถามว่าเธอต้องการจะอยู่กับเขาตลอดไปหรือไม่เธอตอบรับว่าเขาจะไม่ทำลายคำสัญญาใช่ไหมเขาก็บอกเขาจะอยู่กับเธอตลอดไปริชีได้สติพบว่าเธอไม่ได้อยู่ตรงนั้นคิดว่าตัวเองคงจะคิดถึงเธอมากเกินไปจนเห็นภาพของเธอคุยกับเขามาริชกาไม่พอใจยื่นแอบฟังด้านนอกและเดินจากไป วเรนดาอยู่ที่ทางเดินดาดีมาบอกเขาว่าเธอมีความสุขที่เขาได้อธิบายให้นีลามฟังว่าอะไรถูกอะไรผิดมาริชกากลับมาที่ห้องด้วยความไม่พอใจคิรันถามมาริชกาว่าเกิดอะไรขึ้นมาริชกาบอกว่าริชีคิดถึงลัศมีมากจนถึงกับพูดคนเดียวเธอทำทุกอย่างแต่เขาก็กลับไม่สนใจเลยคิรันบอกลัศมีอยู่ในคุกจะไม่มีวันออกมาได้อีกมาริชกาก็ถามว่ามีอะไรมายืนยันอาเบเข้ามาหาบอกเขาจะทำให้แน่ใจว่ามันเป็นอย่างนั้นมาริชกาก็กอดอาเบด้วยความดีใจ ที่ทางเดินวิเรนดาบอกดาดีว่าพระเป็นเจ้าได้ทำให้เขาตาสว่างเห็นลักษมีเป็นโชคดีของครอบครัวของเขาดาดีบอกเธอเป็นเพียงคนเดียวที่ไม่เคยอคติกับลักษมีเพราะเธอเคยตกที่นั่งอย่างเดียวกันกับลักษมีมาก่อนวิเรนดาบอกนีลามจะต้องเข้าใจสักวันและพรุ่งนี้เขาจะไปเยี่ยมลักษมีชาลูมาส่งเธอบรานี่ถามเกี่ยวกับลักษมีชาลูก็บอกลักษมีสบายดีและจะได้ออกมาเร็วๆนี้ราโนต่อว่าอายุธบอกเพื่อนบ้านต่างนินทาเรื่องลักษมีอายุธบอกราโนเป็นผู้บริสุทธิ์เขาจะไม่ยอมให้ใครมาพูดถึงลักษมีอย่างเสียเสียหายหายราโนได้ยินเสียงโทรศัพท์คิดว่าบาเวนเดอร์อาจโทรมาจึงเดินจากไปคืนนั้นในห้องขังลักษมีเห็นผู้หญิงนุ่งสาลีสีเหลืองนั่งร้องไห้ก็สงสัยเธอบอกเธอติดคุกมาหกเดือนสามีเธอเพิ่งจะมาเยี่ยมเธอวันนี้และมีผู้หญิงคนหนึ่งมาแย่งสามีเธอไปลักษมีคิดว่ามาริชกาก็อาจทำเรื่องทั้งหมดนี้เพื่อจะแย่งริชีไปจากเธอก็เป็นได้ราโนอยู่ในห้องไม่พอใจบาเวนเดอร์ที่ยังไม่เอาเงินมาให้เธอสักทีวันต่อมาริชีกับอายุธมาคุยกับบาซูทนายความที่ออฟฟิศอายุธเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบาซูถามว่ามีคนแปลกหน้าเข้าไปในห้องครัวโรงแรมหรือไม่อายุธปฏิเสธบอกว่ามีเพียงพ่อครัวลักษมีและมาริชกาบาซูถามว่ามาริชกาเป็นใครริชีบอกเธอเป็นเพื่อนของพวกเขาบาซูต้องการจะพบพ่อครัวทุกคนเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจลักษมีดีใจที่ได้พบวิเรนดาเขาบอกเขาเป็นห่วงเธอรู้สึกบ้านว่างเปล่าเมื่อเธอไม่อยู่ลักษมีบอกพวกเขาไม่ต้องโศกเศร้าและริชีจะต้องรีบมาช่วยเธอวิเรนดาชื่นชมในความเข้มแข็งของลักษมีที่ออฟฟิศริชีนั่งฟังบาซูสอบถามพ่อครัวในห้องทำงานได้รู้ว่าพวกพ่อครัวต่างก็ได้ชิมอาหารที่ลักษมีทำแต่ไม่มีใครเป็นอะไรเลยริชีบอกบาซูว่าจะต้องมีคนแอบใส่ยาพิษลงไปในอาหารอย่างแน่นอนตอนที่ไม่มีใครอยู่ในครัวบาซูเห็นด้วยอายุธเดินคุยโทรศัพท์อยู่ที่ทางเดินตกใจที่ได้รู้ว่าพ่อครัวที่ชื่อหมูเกสหายตัวไปเขาเดินชนพนักงานและรีบวิ่งไปหาริชีพนักงานคนนั้นได้ยินที่อายุธคุยโทรศัพท์คิดที่จะรายงานให้มาริชกาได้รู้